พี่น้อง ทำงานได้อาทิตย์หนึ่งแดดดีอาทิตย์หนึ่ง บรรยากาศเช้าวันนี้ ตื่นนอนมาอากาศเย็นเยือกเย็นเยือก ตั้งแต่วัน อังคารนะฮะ บนเขาหิมะตกอีกแล้วครับพี่น้องขาวโพลนเลยนะ บนเขาขาว ขาวด้วย ไอเย็นแล้วก็หิมะเนาะ เต็มเลยนะฮะ หมอกขาวโพลนแล้วก็ไอหิมะด้วยนะบรรยากาศ เย็นมากๆนะฮะ แต่ข้างล่างนี่ไม่มีนะเป็นข้างล่างนี่เป็นฝนตกแต่ข้างบนนะ หิมะนะฮะหิมะตกอีกรอบนึง นะคะ บรรยากาศหลังบ้านนะเนี่ยพี่น้องหลังคอนโดจ้ะ ให้ได้เห็นวิวบนเขานะฮะ เนี่ยตึกแฝดของยายปานนะฮะมันยางยาวไปนู่นนี่นะพี่น้อง ที่อยู่อาศัย นะคะ บรรยากาศ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเพื่อนๆ อากาศเย็นกลับมาอีกรอบหนึ่ง นะ หิมะตกอยู่บนภูเขาดู มองไม่เห็นเลยนะฮะ ไอเย็นนะฮะ ไอหมอก ตอนเช้านะแล้วก็บนเขาเป็นหิมะนะฮะ อากาศเย็นกลับมาอีกรอบหนึ่ง หลังคอนโดพี่น้อง